สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วนะคะ ในวิชาทัศนศิลป์ค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องภาพพิมพ์สวยงามค่ะ นักเรียนรู้จักคำว่าภาพพิมพ์ไหมคะ นักเรียนนึกออกไหมว่าภาพพิมพ์เนี่ยเป็นผลงานศิลปะชนิดไหน แล้วเราดูรูปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือตัวอย่างผลงานภาพพิมพ์นะคะ เป็นลักษณะการพิมพ์ภาพโดยใช้สีน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีวัสดุอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับวัสดุและอุปกรณ์การพิมพ์ภาพกันก่อนเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์การพิมพ์ภาพก็คือการนำวัสดุต่างๆที่เป็นวัสดุธรรมชาติและวัสดุสงเคราะห์เนี่ยมาจุ่มสีหรือทาสีแล้วกดลงบนแป้นรองพิมพ์ แป้นรองพิมพ์ก็อาจจะเป็นกระดาษนั่นเองค่ะอ่านี่คือลักษณะการพิมพ์ภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าจะแบ่งออกเป็นวัสดุที่ได้รับมาจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นวัสดุสงเคราะห์ นี่ก็คือตัวอย่างของวัสดุที่ได้รับมาจากธรรมชาติ เช่น กิ่งไม้ เปลือกหอย หรือจะเป็นก้านกล้วย ใบไม้ ก้อนหิน เป็นต้นนะคะ หรืออะไรต่างๆก็ตามที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ต่อไปเรามาดูวัสดุสังเคราะห์บ้างค่ะอย่างเช่นหวีกระดาษ ตะปู ฝาขวด เชือก หรือว่าเป็นส้อม ยางลบนะคะ หรือเป็นคลิปหนีบกระดาษอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ที่เป็นวัสดุสงเคราะห์นะคะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพนะคะ ก็จะมีสีน้ำค่ะ หนึ่ง สอง พู่กัน สาม กระดาษวาดเขียนนะคะ และก็สี่จานสีค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือ วัสดุที่ได้รับจากธรรมชาตินั่นเอง พวกใบไม้ กิ่งไม้ เปลือกหอยนะคะ ส่วนแล้วอันที่สองก็คือวัสดุสังเคราะห์นะคะ ก็อย่างเช่นหวีกระดาษ ตะปูฝาขวด เชือก ส้อมยางลบ แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพก็คือสีน้ำ พู่กัน กระดาษวาดเขียน แล้วก็จานสีนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้กับวัสดุและอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้หลักและก็วิธีการพิมพ์ภาพกันเลย วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีพู่กันนะคะ สีน้ำ จานสี มีคัตเตอร์ด้วย แล้วก็มีฟองน้ำ มีกระดาษเปล่า หรือว่ากระดาษวาดเขียนด้วยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเห็นไหมคะฉลุกระดาษให้เป็นรูปสัตว์ที่ต้องการนักเรียนเห็นขั้นตอนที่หนึ่งไหมคะ เขากระดูกไอเขาฉลุอะไรคะลูกกระดาษให้เป็นรูปสัตว์ที่ต้องการถ้านักเรียนอยากจะได้รูปแบบไหนนักเรียนก็ฉลุเป็นรูปนั้นนะคะโดยการวาดเค้าโครงก่อนก็ได้แล้วก็ฉลุนะคะ ต่อไปสองค่ะ เขาบอกแล้วเขาก็ใช้อะไรคะ วางภาพเนี่ยทาบกระดาษวาดเขียนแล้วให้ฟองน้ำจุ่มสีแต้มตรงภาพ ก็คือว่าหนูมีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นใช่ไหมคะหนูวาดรูปที่หนูต้องการหนูก็ตัดออกให้มันเป็นรูปร่างแล้วหนูก็ใช้กระดาษเอ่อวาดเขียนที่มีกระดาษร้อยปอนด์ที่มันหนาขึ้นมาเนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วก็เอามาทาบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยจุ่มสี ปึ๊บจุ่มสีแล้วก็เอามาแตะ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 นะคะนั่นก็จะเป็นลักษณะดังรูปก็คือข้อสามคือตกแต่งภาพให้สวยงามแล้วก็ดูภาพสำเร็จภาพที่สี่ นี่ก็คือง่ายๆนะคะในการพิมพ์ภาพนะคะโดยใช้ ฟองน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการพิมพ์ภาพจากก้านกล้วย วัสดุก็จะมีพู่กันนะคะสองสีน้ำค่ะสามจานสีสี่ก้านกล้วยห้ากระดาษวาดเขียนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือออกแบบภาพก่อนเลยนักเรียนก็ออกแบบภาพพอภาพที่สองปั๊บใช้ก้านกล้วยนักเรียนเห็นกล้วยไหมคะไปตัดมาชึบเรียนก็เอามาหั่นเป็นแว่นให้พอดีมือนะคะลักษณะดังรูปรูปที่สองนะคะใช้ก้านกล้วยจุ่มสีแล้วนำมากดพิมพ์ตามแบบเห็นไหมคะจะทำเป็นแบบอะไรก็ได้นะคะอยู่ที่นักเรียนออกแบบภาพในขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปข้อสามตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้พู่กันนะคะข้อสี่เป็นภาพที่สำเร็จเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยอันนี้ก็ง่ายนะคะไม่ยากนะคะลูก ต่อไปค่ะเป็นการพิมพ์จากฟองน้ำนะคะเมื่อกี้เป็นการอ่าอันแรกเป็นการฉลุกระดาษอันที่สองภาพพิมพ์จากก้านกล้วยใช่ไหมอันที่สามเป็นภาพพิมพ์จากฟองน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็มีเช่นเดียวกันเลยค่ะก็มีพู่กันมีสีน้ำมีจานสี มีฟองน้ำแล้วก็มีกระดาษวาดเขียนอันดับแรกเลยก็คือออกแบบภาพก่อน ออกแบบภาพในกระดาษวาดเขียนนักเรียนกระดาษร้อยปอนด์ที่มีลักษณะแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะสองตัดฟองน้ำให้เป็นรูปที่ต้องการ นักเรียนอยากได้รูปอะไรนักเรียนก็ตัดเลยสามใช้ฟองน้ำที่ตัดจุ่มสีแล้วกดพิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียน อ่าหนูได้ฟองน้ำมาใช่ไหมคะหนูเอาไปจุ่มที่สี แล้วก็กดลงไปเห็นไหมเขาทำเป็นรูปหมีนะคะในภาพก็จะเป็นภาพที่สำเร็จแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะการพิมพ์ภาพแล้วก็นักเรียนสามารถสร้างผลงานจากการพิมพ์ภาพเนี่ยได้อีกหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะทำเป็นภาพทิวทัศน์ภาพทะเลหรือจะเป็นธรรมชาติต่างๆนะคะรวมถึงการสร้าง ผลงานในด้านอื่นๆด้วยการพิมพ์ภาพก็ได้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ครูสอนไปในวันนี้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับวัสดุและอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง วัสดุที่ได้รับจากธรรมชาติ ประเภทที่สองคือวัสดุสังเคราะห์ ธรรมชาติกับอะไรคะลูก ธรรมชาติก็อย่างเช่นใบไม้ใช่ไหมคะ ก้านกล้วยใช่ไหมคะ ก้อนหินเปลือกหอยใช่ไหมคะ ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนวัสดุสังเคราะห์ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกฝาขวด เอ่อ ฝาขวดที่เป็นฝาจีบฝาน้ำเป๊ปซี่อะค่ะลูก เราเปิดฝาปุ๊บ เราสามารถเอาที่มันเป็นฝาจีบจีบเล็กๆนึกออกไหมคะ เอาไปจุ่มสีแล้วก็เอามาทาบเอามาพิมพ์บนกระดาษได้นะคะ นี่ก็คือวัสดุสังเคราะห์นะคะ แล้วเราก็ได้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนการพิมพ์ภาพของการฉลุกระดาษ การพิมพ์ภาพจากก้านกล้วย แล้วก็รวมถึงการพิมพ์ภาพจากฟองน้ำอันสุดท้ายนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการพิมพ์ภาพแล้วนักเรียนก็จะได้ปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนปฏิบัติหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ให้พิมพ์ภาพจากการฉลุกระดาษ ก้านกล้วยและฟองน้ำมาอย่างละหนึ่งผลงานนะคะ โดยทำในกระดาษวาดเขียนแล้วเลือกผลงานที่ดีที่สุดนำเสนอให้เพื่อนหรือนำส่งคุณครูนะคะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนเลือกแค่หนึ่งอย่าง จะเลือกการฉลุกระดาษก็ได้ ก้านกล้วยหรือว่าฟองน้ำก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ Kru Rose ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะที่รับชมนะคะ มีสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถถามคุณครูได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย